การอ่านสรุปความเป็นกระบวนการอย่างหนึ่งที่ต้องใช้สองทักษะในคราวเดียวกัน เริ่มต้นด้วยการรับสารจากการอ่าน เมื่อเข้าใจแล้วจึงเขียนสรุปความครับ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานให้ความหมายของคำว่าสรุป เป็นการย่อเอาเฉพาะใจความสำคัญของเรื่องเป็นประเด็นประเด็นไป เช่น สรุปข่าว สรุปสถานการณ์ หรือเป็นประเด็นย่อๆของเรื่อง เช่น กล่าวโดยสรุปครับ ดังนั้นการสรุปความจึงหมายถึงการย่อเอาประเด็นสำคัญของข้อความหรือเรื่อง ผู้อ่านจะต้องประมวลข้อมูลที่ผู้เขียนให้ไว้ แล้วสรุปความจากความเข้าใจของตนอีกทีหนึ่ง แล้วนำมาเขียนด้วยสำนวนภาษาของตนเองที่สั้น กระชับ และสละสลวย โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวของข้อความเดิม การอ่านข้อความหรือบทอ่านใดๆก็ตาม ที่ผู้อ่านสามารถหยิบยกเอาความคิดหลักหรือประเด็นที่สำคัญของเรื่องมากล่าวย้ำให้เด่นชัดโดยการใช้ประโยคสั้นๆ เรียบเรียงได้อย่างเป็นระเบียบ โดยมีจุดมุ่งหมายสำคัญสองประการคือ หนึ่ง เก็บเนื้อเรื่อง คือเก็บใจความสำคัญของเรื่องที่อ่าน โดยใจความสำคัญนั้นต้องสมบูรณ์พอที่ผู้อ่านจะสามารถเข้าใจเรื่องราวและเหตุการณ์ได้ตลอดทั้งเรื่อง สอง เก็บความคิด คือดึงเอาข้อคิดเห็นที่ซ่อนอยู่ในเรื่องที่อ่านออกมาได้มักพบในบทวิจารณ์และบทความครับ